คนแบบไหนที่คุณไม่ควรรัก ข้อ 1 คนที่เพิกเฉยข้อความของคุณ คุณคิดว่าคนที่คุณส่งข้อความไปเนี่ย แล้วก็แบบไม่ตอบข้อความคุณ เพิกเฉยข้อความคุณเป็น 4-5 ชั่วโมง ข้ามคืนข้ามวันอะไรเนี่ย สมควรที่จะรักไหมคะ สมควรที่คุณเนี่ยจะให้ใจกับคนแบบนี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยบอกว่าเออฉันรักเขานะนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็แบบส่งข้อความไปหาเขาบ่อยๆ แต่เขาก็ยังทำเหมือนเดิม คุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่ เจ็บปวดหัวใจ จะเป็นฝ่ายที่เสียใจทุกข์ทรมานใจ ดังนั้นแล้ว คนที่เพิกเฉยข้อความคุณนะคะ ตัดได้ตัดนะคะ ไม่สมควรที่จะให้ใจคนแบบนี้ตั้งแต่แรก ถึงแม้ให้ใจไปแล้วก็กลับคืนมานะคะ เอาใจของเราเนี่ยกลับคืนมารักตัวเองจะส่งพลังมากกว่าค่ะ ข้อ 2 คนที่ไม่พูดถึงอนาคตของคุณกับเขา ถ้าเกิดว่าคุณคบกับคนคนหนึ่งไปแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งแล้ว เขาไม่เคยพูดถึงอนาคตของคุณกับเขาเลย ไม่เคยวางแผนอนาคตอะไรเลย ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ารักคุณต่างๆนานา แต่ไม่เคยพูดเลย อนาคตที่เขาพูดนะคะ จะมีแค่เขาอยู่ในนั้นคนเดียว เขาอาจจะพูดว่าเขา plan ที่จะซื้อบ้านอยู่ที่นั่นที่นี่ ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ทำธุรกิจนั่นนี่ แต่ไม่มีคุณอยู่ในนั้นด้วยเลยนะคะ คนแบบนี้ไม่สมควรที่คุณจะรักนั่นเอง เพราะถ้าเกิดว่าคนที่เขารักคุณจริงๆ เขา plan ที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ เวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ย เขาจะรวมคุณเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ และมันหมายความว่าเขา plan ที่จะเตรียมอนาคตข้างหน้าร่วมกันกับคุณ หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนั่นเอง ดังนั้นแล้ว คนที่เขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ เราไม่ควรจะให้ใจเขาค่ะ ข้อ 3 คนที่ไม่เต็มใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญกับคุณ ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยมีเรื่องที่จะปรึกษาเขาใช่ไหมคะ มีเรื่องที่จะระบาย มีเรื่องที่จะแบบปรับทุกข์กับเขา แต่เขาแบบว่าไม่มีเวลาที่จะมาพูดคุยกับคุณ ไม่มีเวลาที่จะแบบว่ามาให้คำปรึกษาคุณปลอบโยนคุณหรือว่าให้คำแนะนำใดๆกับคุณเลย ทั้งๆที่เรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่เขาไม่เต็มใจ เขาบอกปัด เขาละเลยอะไรแบบนี้ คนแบบนี้นะคะ ไม่สมควรที่หนุ่มๆสาวๆเนี่ยจะรักหรือว่าให้ใจนะคะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เจอคนที่เขาเนี่ยไม่เต็มใจที่จะพูดคุยสื่อสาร ไม่เต็มใจที่จะมาเปิดอกพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะหยุดให้ใจกับคนแบบนี้ ให้ใจไปก็ไร้ค่า ให้ใจคนที่เขาดีกับเรา ให้ใจตัวเองเนี่ยยังจะดีซะกว่าให้ใจกับคนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าเราค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ มันไม่ใช่งานของคุณนะคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ยเชื่อในตัวคุณ มันไม่ใช่งานของคุณเนี่ยที่จะทำให้เขาเนี่ยมาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ งานของคุณก็คือ คุณต้อง ปกป้องหัวใจตัวเองนะคะ ต้องกลับมารักตัวเองนะคะ การที่เราปกป้องตัวเองกับรักตัวเอง ปกป้องขอบเขตของคุณเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทรยศตัวเองนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะรักษาหัวใจตัวเองเนี่ยให้มีความสุข เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยหลงไปรักคนคนนั้น คุณหลงไปรักคนที่เขาไม่แคร์ไม่แยแสคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ คุณทรยศตัวเอง และคุณก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะไปที่ไหนดีเหมือนล่องลอยเคว้งคว้างอ้างว้างอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วนี่คือ 3 ข้อนะคะ ถ้าคนที่เขาคบกับคุณอยู่เขาทำแบบนี้นะคะ คุณไม่ควรให้ใจนะคะ ให้ใจตัวเองดีกว่า ให้ใจคนที่เขาไม่รักคุณไม่เห็นคุณค่าคุณไร้ค่าค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ